ด้วยนะครับท่านคุณผู้ชมเออมาสเตอร์เกมเมอร์นะฮะผมก็สอนวิธีการปั๊มของนะครับ ก็ปั๊มพวกอาวุธไม่ได้นะฮะก็เป็นปั๊มบล็อกอย่างเดียวอะ
ครับ
บล็อกเพชรได้นะ
ใช่บล็อกได้
เป็นก้อนได้เป็นก้อนเป็นก้อน
เป็นบล็อกอะไรเงี้ยทำได้
ต้องสองสามบล็อกขึ้นไปนะครับ อย่างนี้ไหมเนี่ยกดข้างหลังมันนะอย่างนี้ มันก็จะเล่นออกมา ตอนแรกถ่ายแล้วต้องเก็บก่อนนะครับ
ถ้าไม่เก็บมันก็ทำไม่ได้
ถ้าไม่เก็บมัน ถ้าไม่เก็บก็ทำไม่ได้ เงียบ
อะไรนะ
เงียบ
<laughs> นี่ไม่เงียบ
เงียบ เงียบ
เงียบ
อะไรเนี่ย นี่ก็เป็นการปั๊มของนะครับเริ่ม ห้าสิบห้าแล้ว ถ้าเกินหกสิบสี่ไม่สามารถทำได้นะครับ นี่อย่างนี้ก็ทำได้ได้แล้วทำไม่ได้แล้วเห็นไหม ไม่ได้แล้ว
โอเค
ทำไม่ได้แล้วหรือเปล่าเนี่ย โยนอย่างนี้ทิ้ง <laughs> เดี๋ยวก็
ไม่ได้
อ่ะไม่ได้แล้วโอเค ก็ ไม้ก็ได้นะลองไปดูไม้ก่อนลองดอกไม้ก่อนลองดอกไม้
เอานี่ทิ้งก่อนดิทิ้งเอาทิ้งเอาก่อน
ดินทิ้ง ตายเฟลครับตอนแรกแม่งเสียงดังชิบหายนะ
ตอนแรกเสียงดังมากๆเลย
เสียงดังมากไม่ได้ยินเสียงผมเลย โอเคครับดอกไม้
นี่แต่เสียง Minecraft แหละ
โอเคได้ครับแต่ ทำได้แล้วก็โยนทิ้งไป พวกบล็อกนี้อาจจะได้อยู่ครับลองลองต้นไม้ดู ต้นไม้น่าจะได้อยู่แล้วแหละ
ลูกธนูก็ทำได้
โอ้ลูกคนมันทำได้ไม่รู้นะ แต่พวกดาบนี้บอกไปแล้วใช่ไหมว่าทำไม่ได้
ไม่ได้
พวกขวานพวกดาบพวก pickaxe นี้ทำไม่ได้นะ
อืมไม่ได้ไม่ได้
ต้องทำเป็นบล็อกเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่บล็อกก็ได้นะครับ
อันเนี้ยการที่เพิ่ม item เนี่ย item มันออกมาเร็วด้วยแล้วก็ภาพไหนก็อาจจะทำได้ อาจจะ
อาจจะเป็นบั๊กของภาคนี้ก็เป็นได้นะครับ
ไม่ใช่อาจจะเป็น bug
อืม
เออมันทำได้ตอนมันทำได้ตั้งแต่
ไอ
ศูนย์จุดเก้าจุดห้า
ไอ
ก็คือว่า
ไดมอนด์นี้หรือเปล่า
ศูนย์จุดเก้าจุดห้า ถึง ศูนย์จุดเก้า
เออ
ศูนย์จุดสิบ จุดอะไรไม่รู้อะ
โอเคครับเลขสอง
มัน
เนี่ยบล็อก diamond แบบนี้สามารถทำได้นะครับ
เออเงี้ยก็ทำได้
ทำได้นะครับเอาไม้ทิ้ง
แต่ว่าดาบไม่ได้
เออได้ทำได้ แต่ดาบไม่สามารถทำได้นะครับดูนะครับ นี่ครับทำได้นะครับแต่ทำไมเพิ่มมาทีละอัน อ๋อทำได้แต่คือเพิ่มมาทีละอัน
ไม่ใช่ ตอนตอนแรกมันทำไม่ได้ แต่บางครั้งก็ทำไม่ได้
เออ diamond
ตอนนั้นก็ต้องวางต้องใส่เข้าไปในเชสแล้วก็แล้วก็ค่อยเก็บใหม่แล้วก็เอามา
ผมไม่วางในชิดผม
ฮะ
โยนทิ้ง โยนทิ้งเสร็จแล้ว ผมก็กดนี้ใหม่
ไอ
นะฮะ สามโอเค กด F นี่ ได้แล้ว ไม่รู้ได้หรือเปล่า โอเคนะผมตัวสรุปว่าเพชรไม่สามารถทำได้นะครับ
เพชรอะไรทำไม่ได้
ก้อนเพชรนะไม่สามารถทำได้นะ
ทำได้
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้
เมื่อกี้ทำไม่ได้
ทำได้
อ่ะ ดูนะไม่เชื่อสเตกมา ไดมอนด์
บอกเลยไงว่า ถ้าทำไม่ได้ต้องวางต้องใส่เข้าไปในเชสแล้วก็เขา แล้วก็ค่อยเก็บใหม่
ลองเสกเชฟอยู่ไหน เชฟอยู่ไหน ไม่ใช่นี่มันคุก
คุก
นาฬิกา เจ๊จ้าขามออกเลยก็ได้วะ กักกักกักเปิดประตูเปิดออกดู ไม้มา
อืม
พอดีเป๊ะ ครับบางวาง อย่างนี้เช็ดมาหนึ่งวาง ใส่เข้าไปให้หมดเลยใช่ไหม
อืม
แล้วก็เอ้ยเอ้ยเอ้ยนึง เก็บพวกนี้ด้วย
แล้วเก็บไดมอนด์แล้วก็เขาใส่ใหม่
ออกก็ใส่มา
เอ้ยงั้นทำไม่ได้ไง
เอาดูดีใช่หรือเปล่า ไม่ได้อะกิระ ไม่สามารถทำได้ ก็
บางครั้งก็ทำได้บางครั้งก็ทำไม่ได้
โอเคครับมันเป็นบางครั้งนะครับก็ลองทำดูนะครับ
ต่อเอ้ยดูให้ดูทำให้ดู ถ้าทำก็เข้าไปอย่างนี้ทะลุไปเลย แล้วก็คำเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็กดเข้าไป
ไม่เพิ่ม
ไม่ได้อะทำไมไม่ได้วะ
ก็บอกว่าไม่ได้
ตรงนี้ล่ะ เฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้
ไม่ได้มามา
ไม่ได้ทำไมไม่
ไม่รู้เหมือนกันโอเคนะ
ไอ้แต่ว่าไดมอนด์มันต้องมีหลายอันนะ ถ้าใช้แต่อันเดียวมันจะไม่ได้นะ
มีสามอัน
ไอที่มันถ้าใช้อันถ้าถ้าใช้อันเหมือนเดิมอ่ะมันจะไม่ได้
แล้วเหมือนเดิมไม่ได้
ต้องเอาหลายอันมาทำ
ลองเพิ่มมาอีกประมาณ
ต้องใช้อันใหม่
หกอันดิ เก้าอ่ะ ก็ไม่ได้นะครับก็ ช่างเลยก็
บางคนก็ทำได้
ก็ถ้าใครทำได้นะครับ ก็ไปทำดูนะครับ นะก็สอนเพียงเท่านี้แหละก็สำหรับคลิปนี้นะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะไม่มีเดี๋ยวนานไปอย่าลงช้าแค่นี้ละบ๊ายบาย